เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Better Mod กันเองนะครับผมวันนี้อยู่ใน part ที่ 7 กันแล้วนะผมสำหรับ part นี้เราก็จะไป ฆ่า Ender Dragon นั่นเองนะผมแล้วก็ทำการหา ปีก Elytra นั่นเองนะครับผมเป็นปีกที่ปีกแข็งนะ ประมาณนั้น ก็ ตอนนี้นะครับของที่เราต้องเตรียมที่จะไปสู้กับ Ender Dragon เราก็จะมีบล็อกนะผมจะใช้บล็อกต่อตัวนะครับผม นี่บล็อกครับใช้บล็อกหิน เอาไปสัก3ชุดแล้วกันเอาไปเยอะๆเลย แล้วก็ธนูครับซึ่งก็น่าจะมีอยู่แล้วนี่ธนู เพราะว่าเอาไว้ยิงพวกดับไอ้ที่มันใช้ไว้ฮิว Ender Dragon นะครับแล้วก็ อาหารนะซึ่งตอนนี้ผมก็มีเนื้ออยู่17อันนะครับผมแล้วก็เนื้อตรงนี้อีก11อัน ก็ใช้ได้เลย แต่ผมจะต้องทำยา Feather Falling ก่อนนะก็คือยากันตกจากที่สูงนะผมเพื่อไม่ให้บาดเจ็บมากนะนี่ ผมจะ craft สัก3ขวดแล้วกัน วิธีการ craft ก็คือเราต้องใช้ Phantom Membrane ครับคือเจ้าเนี่ย ในการ craft นะ นี่วิธี craft ก็ง่ายๆครับก็อย่างแรกก็ต้องเติมน้ำก่อน นี่ครับแล้วก็ใช้ Nether Wart 3อันนะ แล้วเราก็จะเร่งปฏิกิริยาให้มันนานขึ้นโดยใช้ redstone ครับ3อันนี่เรียบร้อย ไปดูวิธีทำกันเลยนี่ครับใส่ไปเลย โป๊ะแล้วก็ใส่ Nether Wart นี่ครับผมแล้วเราก็จะใส่ทางด้านของ Phantom Membrane ลงไปนะ แล้วก็ผมจะเตรียมขวดเปล่าไปด้วยครับเอาไว้เก็บ ลมหายใจของมังกรนะ เอาไว้สำหรับทำยาปลานะครับผมเป็นยาแบบ potion โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปที่ Stronghold กันเลยนะครับผม part ที่แล้วที่เราได้ค้างอยู่นะนี่ผมตั้งชื่อว่า End Portal นะครับว้าไปเลย ปุ๊บ เรียบร้อยโอ้โหเสียง Silverfish หรือเปล่าวะ เสียงเหมือน slime เลยนะครับผมโอเคเข้าเรื่องดีกว่านี่ Eye of Ender ครับเดี๋ยวเรามาวางกันเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ้งโอ้โห เรียบร้อยดูความสวยงามนี่ดิ เป็นดวงดาวนะครับ มาได้เวลาโดดเข้าไปแล้ว3 2 1ฮึบ นี่ Enter the End ครับ มาแล้วว่ะโอ้ทำไมแท่นเกิดแล้วมันดูดีอย่างนี้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมต้องกินยา Night Vision ก่อนนะครับสักขวดหนึ่ง โอเคมา เรียบร้อย ให้เรามองเห็นนะครับผมแล้วผมก็จะต้องต่อบล็อกไปนี่แหละสาเหตุที่เอาบล็อกมา อย่างแรกครับผมต้องต่อบล็อกขึ้นไปเพื่อทำลาย แม่งไม่เป็นเสาแม่งไม่เหมือนเสาที่ผมคิดไปว่ะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย ปลาบินได้ว่ะ โอ้ได้อะไรวะ ได้ปลาอะไรไม่รู้ครับ Cosmic Cod นะปลา cod เฮ้ยนี่ไง อะไรวะเนี่ยทำไม แท่นพลังมันอยู่ตรงนี้ผมยิงธนูดีกว่า เอ้า เฮ้ยยิงไม่ได้เหรอ อ๋อมันค่อยๆสร้างครับ เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยไฟเป็นสีม่วงด้วย นี่ไงมัน Ender Dragon อ๋อเข้าใจแล้ว เสามันยังไม่ได้มีดีครับ นี่ไงตอนนี้มันมีไอ้คริสตัลส่งพลังงานแล้วเพราะฉะนั้นผมจะต้องต่อบล็อกขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมกินยา Feather Falling ด้วยแล้วกันนี่ เพื่อไม่ให้เราร่วงลงมาเจ็บนะครับโอ้ย อ๋อชิบหาย เออว่ะผมลืมผมเอาขวดมานี่ว่ะตักเลย เก็บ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  โอเค เรียบร้อยครับไปต้องต่อบล็อกขึ้นไป ต่อนี่ถึงแล้วครับ ทำลายเลย ที่แรก ต่อไปที่ที่สองครับอีกฝั่งอู ย่อก่อน เรียบร้อย ตรงนู้นครับ เรียบร้อยตรงนู้นโดนไหม โอ้ยโอ้ยชิบหายเก็บพิษเก็บพิษ เก็บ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 นี่ไม่เป็นไรไม่ได้แดกกูหรอก มา เฮ้ยอ้อ โอเคแม่งยิงนี่ฝั่งนี้ครับ พยายามทำลายคริสตัลให้หมดนะ ทำไมยิงบางทีมันหักเหวะเนี่ย โดนไหมโอเคโดน โอ้มันมีกรงด้วยว่ะบางอันครับ เฮ้ยอันนี้ไม่มีกรง โดนไหม เยี่ยไกลไปประมาณนี้ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เราทำลายไปได้2อันแล้วครับผมเหลืออันตรงนู้นสุดนู่นนะไปเดี๋ยวเราลงไปดีกว่า โอ้ยพิษอ้อ ขุดไปครับ ชิบหายผมยังมองหน้ามัน ฆ่ามันก่อน มาครับ ต่อไปไปเสาตรงนี้ <coughs> เสียงเกมแม่งโคตรดังเลยนี่ครับไปเสาตรงนี้ ไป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  โอ้โหแม่งเหมือนเดินบนอวกาศ เรียบร้อย มา ตำแหน่งยอดเยี่ยมครับ ทำลายเรียบร้อยต่อไปอันนั้นโอ้ไม่มีกรงว่ะ มีกรง2อันครับ โอเคไปเดี๋ยวเราต้องลงมาแล้วครับ ทุบไปเลย เราก็ทุบอันนี้ ทำลายทีละอันครับ ต่อไปไปตรงนั้นนะ โอ้ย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 ชิบหาย โอ้ยโผสาต่อบล็อกโอเคได้อยู่ แม่งเอ้ยเขี่ยกูตกเฉยเลย จะถึงยอดแล้วถึงแล้วโอเคแล้วก็ทุบเลยครับ เรียบร้อยสวย ต่อไปก็เหลือ ไอ้กรงนั่นผมต่อบล็อกไปเลยดีกว่าเฮ้ยเว้ยจ้าโอ้โหเกือบตาย ลืมไปแม่งไม่มี ยาตกอยู่ที่สูงผมไม่มีแล้วว่ะ เอามาก่อนเอามาก่อน โอเคกินก่อน โอเค โอเคนี่ถึงแล้วครับทำลายเลย ตูมเรียบร้อยหมดยัง โอ้หมดแล้วว่ะ หมดแล้วครับมา ได้เวลาสู้ ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะนี่ไง เรียบร้อยโดน2 3 4นัด 5นัด 6นัด ฮึบโดน ฮึบ ฮึบไม่โดน เรียบร้อยโดน ยา night vision ใกล้หมดแล้วครับ ฮึบ ฮึบเรียบร้อยโดน เรียบร้อยโดน โอเคมีระฆังให้เคาะด้วยมา ผมอยู่บนหอคอยคารีนนี่นะครับ ได้เวลายิง เรียบร้อยโอ้ยยา โหไม่ได้เลยว่ะ โอเคมาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว เรียบร้อย โอ้กลับได้แล้ว เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ ตาย โอเค XP อยู่ไหนวะเนี่ย เลเวล โอ้86เลยว่ะ หมู95นี่ไงครับไข่ Ender Dragon ผมต้องแตะมันก่อนนะ เฮ้ยเอา แม่งล่วงเข้าประตูมิติไปแล้ว ผมต้องลงไปตามว่ะแป๊บหนึ่งนะฮึบ อันนี้เราก็สามารถกดข้ามได้นะครับผมก็เป็น Minecraft ปกติที่เราดูกันนะ มา มันจะวาร์ปกลับบ้านนะครับนี่ แล้วไข่เมื่อกี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคนะผมหลังจากที่ผมได้หาไข่ Ender Dragon มาเป็นเวลาสักพักหนึ่งนะก็หาไม่เจอนะครับผมวาร์ปกลับบ้านก็ทีหนึ่งแล้วนะก็ไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาขุดแร่ดีกว่าผมเห็นมานานแล้วแร่เนี้ย ชื่อแร่ว่าทารัสเซียมนะครับผม ถ้าเราสำรวจจนได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเราจะตามหาประตูเพื่อไป End City กันเลยดีกว่าประตูเล็กๆนะครับผมประตู End City เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะมันอยู่ประมาณตรงนี้นั่นไง นั่นนะครับ ไปเราไปกันเลยดีกว่า เราต้องใช้บล็อกต่อไปนะผมดูดิแม่งอยู่โคตรไกลเลย อย่างน้อยตรงนี้ก็มีพื้นได้เวลาต่อบล็อกขึ้นไปเพื่อถึงตรงนั้นกันแล้วก็ใช้ Ender Pearl ปาเข้าไปนะ ไป เราต่อขึ้นมาถึงแล้ว ไปเดี๋ยวผมทำฐานไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเดี๋ยวแบบวาร์ปกลับมาแล้วมันลวกนะครับ เดี๋ยวเราใช้ Ender Pearl เข้าไปเลยดีกว่ามา 3 2 1อ้าว อ๋อโอเคมาแล้ว นี่เป็นแสงประตูมิติครับ Remote Gateway โห อะไรวะเนี่ย ดูดิ โหเป็นปราสาทเลยครับแล้วก็มีหนังสือด้วยนะหนังสือ The End for Dummy นะครับ Biomes นี่ไง ไม่มีอะไรวะ อะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นสูตรคราฟนะครับผม โอเคเก็บไว้แล้วกันเดี๋ยวนั้นก็ให้หนังสือมา ไปสำรวจกันดีกว่า โอ้ยมี shulker ด้วยว่ะ ไอ้ shulker นี่ผมบอกเลยว่าอันตรายมากนะครับ เราต้องระวังให้ดีๆตายไป มันสามารถเอามาทำเป็น shulker ได้นะ ผมจะพยายามหาทางเข้าไปในปราสาทแล้วกันนะ แล้วนี่บันไดมึงเหรอวะเนี่ย โอ้โหเป็นแท่งขึ้นไป ผมว่าผมต้องต่อบล็อกขึ้นไปแล้วว่ะ จะได้รู้นะว่าข้างบนเป็นอะไรนะครับ ทุบขนแกะออกก่อน เป็น End City ที่แปลกมากนะผมมีอะไรเยอะแยะเลยให้เล่นแต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียง shulker ว่ะ เต็มเลยผมยิงมาแล้วกันเอาแม่งว้าไปแล้ว โอเค ต่อขึ้นไปครับ เฮ้ยมีหีบนั่นไงครับข้างนอกกระจก มีหีบแต่ละฝั่งนะ โอ้ มีถุงมือด้วยครับแต่ว่าเป็น Curse of Blinding นี่ก็คือใส่แล้วมันจะไม่สามารถถอดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ มีหีบครับ ของโอ้โห ก็ใช้ได้อยู่นะมีแผ่นเสียงนะครับเก็บมันด้วยแล้วกันแผ่นเสียง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหีบอีกที่หนึ่ง อุ้ยโทเทมว่ะ Totem of Void Undying ว่ะ สวยดีแล้วก็ชุดเกราะต่างๆนานานะครับที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่น่าจะหมดแล้วมั้งเพราะว่าตรงนี้มันก็สุดแล้วครับ เดี๋ยวเราลงโอ๊ย แม่งอยู่ตรงนี้เหรอวะ เรียบร้อยมึงตาย เฮ้ยร่วง เกือบไปแล้ว โอเคผมพยายามเดินตามทางไปนะ ขุดบล็อกไปด้วยครับ โอเค โอเค ออกมาเหมือนจะเป็นตอนค่ำของ The End เลยว่ะอ๋อ ไอ้เหี้ย night vision ผมหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมว่าผมวางเสาวาร์ปกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ ตั้งชื่อมั่วๆนะครับเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาอีก ผมจะแค่ไปเก็บของเฉยๆนะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วก็ไปลุยต่อนะแต่ผมก็จะเอารองเท้านี้ไป enchant กับรองเท้าผมด้วยนะครับ โอเคนะผมเดี๋ยวเรามา enchant เจ้ารองเท้ากันเลยดีกว่าเอามารวมกันนะ ปั๊บเรียบร้อย สลับกันเลเวลจะมากขึ้นไหม โอ้ยน้อยลงว่ะ เอาเลย เรียบร้อย ได้ตัวนี้ได้รองเท้าผมมีสิ่งที่เรียกว่า Feather Falling 3 ครับผม แล้วก็ Unbreaking 3 สวม เรียบร้อยตอนนี้ก็ตกจากที่สูง ตายค่อนข้างยากแล้วนะ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเอา shulker นี้ไป craft เป็นที่เก็บของดีกว่านะครับ เราจะได้มีกระเป๋าสำรองอีกใบหนึ่งนะ นี่หีบครับ เจอแล้ว ไปเรา craft shulker กันเลย แต่แบบนี้ นี่ shulker ได้แล้ว ผมจะแต่งสีมันหน่อยแล้วกันนะ มีสีม่วงอยู่สีม่วงแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วสีม่วง โอเค ม่วงเข้ม เรียบร้อย เอาไปเก็บอุปกรณ์นะครับหีบนี้ ก็ของที่เราสำรวจได้ครับ เก็บไว้ในนี้แหละ ไปครับ เดี๋ยวเราไปตะลุยกันต่อดีกว่า ประตู Nether ครับ The fuck มาอยู่อะไรในนี้วะเนี่ย มีหีบครับโอ้ The Useless Portal นี่ครับ มีแอปเปิลทองมากมาย เหมือนเราเจอกับปราสาทอีกที่นึงครับ มีสะพานทอดยาวด้วยนะ ว้าวโหโคตรสวยเลยครับ คล้ายๆกับหนังเรื่องอวตารเลยนะ ไปครับ เราไปทางข้างหน้ากัน นี่ครับ เราเดินทางมาถึงแล้ว เป็นปราสาทนะ พื้นอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นเรือนะ เหมือนเรือเหาะครับ เอาไว้น่าจะเป็นที่เก็บปีกนะผมว่า มีเสียงตัวอะไรร้องไม่รู้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าแบงค์ในดีกว่า แม่งเหมือนอวตารเลยตรงนี้ มันยิงมาแล้ว โอเค ตอนนี้ผมลอยเข้ามาข้างในแล้ว มา ให้มันยิงไปนี่แหละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สลามอะไรวะเนี่ย สลามอะไรกัน สลามวิญญาณครับ ว่าไอเวน ของแม่งวาร์ปอีกแล้ว เรียบร้อย เราได้เปลือก shulker เพิ่มนะครับ โอเค เอามีอีกตัวหนึ่งเอาอยู่ข้างบนพอดี สวย ตีผ่านเปลือกแม่งเลย มา โอเค เหลือตัวเดียวครับ อยู่ น่าจะอยู่ใต้นั้น ข้างบนนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอเค โอเคมา เดี๋ยวต่อบล็อกขึ้นไปนะผม เนี่ย ทางช่องเนี้ย มาครับ เดี๋ยวต่อบล็อกขึ้นไปเลย เดี๋ยวจะมีตัวหาอะไรยิงผมตกไปอีก spawn shulker นะ ผมต้องทุบมันออกก่อน อย่างแรก เฮ้ย เดี๋ยว มันมีสิ่งที่เรียกว่า shulker อยู่ครับ ดูดิ กูทุบ spawn ก่อน โอเค เรียบร้อย มา นี่ครับ เราได้ shulker ฟรีด้วย Right click to open ไม่มีอะไร นี่ครับ เก็บมาเลยบอกเลยว่า shulker ฟรีของโคตรดีครับจังหวะนี้ นี่น่าจะสุดแล้วนะ ไม่รู้ต้องไปตรงไหนต่ออีกนะครับ โอเค ผมขุดบล็อกไปแล้วกัน เออ ง่ายดี นี่มาแล้ว เราต้องเดินตามทางขึ้นไปครับ บอกเลยว่าทางโคตรสวย มาโอเคกูเข้ามาแล้ว กูทำไมมืดจังวะผมกินยา night vision ก่อนนะครับ มา โอเคกูเจอตัวแล้ว มาผมจะให้มันยิงเพื่อให้ผมลอยขึ้นไปแล้วกัน ยิงกูเลย มายิงมา นี่ไงบนหัวกูนี่ไงนี่ไงหวด ได้กันหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องต่อบล็อกขึ้นไปนะ ต่อบล็อกนี้แล้วกันแม่งมีอยู่เหลืออยู่ไม่มาก แล้วก็ทุบ spawn ครับ ทุบโอเค มา ขอบใจที่ช่วยกูนี่ไงตายโหได้ shulker มาโคตรเยอะเลยว่ะ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ shulker เยอะจัด นี่แล้วก็เก็บอันนี้ เก็บอันนี้แล้วก็เก็บอันนี้ ผมจะขุดบล็อกตรงนี้ทะลุไปแล้วกันนะผมเพราะว่าดูจากใน map minimap แล้วมันเหมือนจะเป็นตรงที่สามารถทะลุไปที่เรือได้นะ ใช่ไหม หรือเปล่าวะ อุ้ยอุ้ย โอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ผมจะพยายามหอไปถึงครับถ้าไม่ถึงก็อยู่บนต้นไม้นั่นก็ได้ ไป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  เออนี่ไงถึงเรือแล้วแล้วเกาะไว้โอเค โหถึงเรือด้วยความ <laughs> ทุลักทุเลนะครับ แต่อย่างน้อยก็ทำได้ มาแล้ว ยังจะมีมึงอีก ผมจะยิงกับ ธนูแม่งเลยแล้วกัน เรียบร้อย มีอีกผมจำได้ ใช่ไหมได้ยินเสียงอยู่ นั่น เฮ้ยเฮ้ยมีพวกแฟนทอมด้วยว่ะ มาจากไหนวะเนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่าเอ็นวิวด้วยครับขุดไปด้วย ที่บ้านเกือบ <laughs> ที่บ้านใกล้พังแล้ว นี่ครับทางลงไปข้างล่าง มา ผมจะฟันมันก่อน มาเลยโอเค ไปครับเดี๋ยวเราลงไปเอาปีกกันก่อน มาลงไปเลย ฮึบโอเคทุบ spawner ก่อนอันดับแรก ทุบไม่ได้ตีมึงนี่แหละ มึงด้วยไอเวนเอ้ย ทุบ spawner ครับโอเค อันนี้ด้วย เรียบร้อยเสร็จนี่เจอปีกแล้วครับ เฮ้ยนี่บล็อกอะไรวะเนี่ย Ender Chest ว่ะ ดีเก็บไว้ครับ แล้วก็ปีกนี่ปีกเก็บมาเลยโหมัน enchant Unbreaking 3 กับ Binding ให้อยู่แล้วว่ะ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็อย่างสุดท้ายคือเก็บหัวของมังกรนะ มีหรือเปล่าวะ อ๋อมีนี่ไงอยู่ข้างล่างครับ อีกแล้ว ว้ายกูโดนยิงอีกแล้ว โอเคผมใส่ปีกอยู่ใช่ไหม เราจะได้ล่อนลงไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว เฮ้ย โอ้ย สลามนี่อีกแล้ว มา นี่กูล่อนเลยไอสัตว์ ไปครับ เดี๋ยวผมกลับไปดีกว่า เพราะว่า เอ้ย ผมเจออะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ อุ้ยอะไรวะ มี shulker เต็มเลยครับ อะไรกันนี่ แล้วข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ Ender Chest ครับ เก็บมาด้วย แล้วก็บล็อกต่างๆนานา โอ้ย มีมีด diamond ด้วยว่ะ โอเค ดีดีดีแล้วก็ enchant stasis อีกแล้ว ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ แล้วก็หีบนี้มีทอง แล้วก็แผ่นเสียงนี่อีกแล้ว ผมจะไม่เก็บมันนะ เพราะว่ามีอะไรนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ถ้าดูจากใน map ตรงที่เรามาก็คือ ตรงนี้ครับนี่ทางกลับเราคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องหันหลังกลับ มาผิดทางแล้วกู ผมว่าผมกลับบ้านไปเอาปีกก่อนดีกว่านะ ไป โอเคเดี๋ยวผมจะมาวาง shulker ให้หมดแล้วกันนะครับผมนี่ พี่ได้มาเมื่อกี้นะ บอกเลยว่าโคตรเยอะ วางสลับสีกันครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ บอกเลยว่าได้มาอย่างเยอะ Ender Chest ที่ผมจะวางไปสักที่แล้วกันนะผม นี่ โอ้สีไม่โคตรสวยเลย ผมจะวางไว้ ใต้ดินนี่แหละ สวยดีครับแสง แล้วก็ไอแท่นโชว์นี่ผมก็จะใส่อะไรไปดีวะ เอาเป็นผมใส่ทองไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีของอะไรทีนะครับ ก็วางไว้ก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปหาพลุกันดีกว่า ตอนนี้ผมมีสิ่งที่เรียกว่า gunpowder อยู่เยอะมากนะดูดิ ผมจะมาชักชุดหนึ่งแล้วกันนะ เอามา craft เป็นพลุนะครับผม ซึ่งพลุก็ต้องใช้กระดาษ แม่งทำไมกระดาษกูมีน้อยจังวะเนี่ยนี่มีแค่30อันเอง ผมว่าผมต้องไปหากระดาษมาเพิ่มว่ะ เพื่อให้มันเท่ากับ60อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมลอง craft แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะเดี๋ยวทำฟาร์มอ้อยก็ค่อยไปหาภายภาคหน้าเอา โอ้เรียบร้อยหูได้มาชุดหนึ่งกับอีก24อันว่ะ มาเดี๋ยวเราลองบินกันเลยดีกว่า มาครับเดี๋ยวผมจะปรับมุมมองเป็น นี่มุมมอง third person แล้วกัน มา นี่เป็นไง โอ้โห บินทัวร์เมืองนะครับผม จากนี้ไปก็ไม่ต้องใช้มังกรแล้วเจ้ามังกรเอ๋ย โอ้บอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะผมสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้แล้ว สุดยอด โอ้ยว้าโอเค ดีที่เรายังมี Feather Falling อยู่ โอเคนะผมสำหรับใครที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะผมก็บ๊ายบาย see you again next time นะผมกำลังฝึกโอ้เฮียชนจนได้ โอเคครับสวัสดีครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปละ แล้วเจอกัน ไป โอ้ยชน โอ้ยโอ้ยโอเค บ๊ายบายวุ้คิว